เอาละครับท่านผู้ชมครับยังอยู่กับเปิดบ้านมดดำฮะและแขกพิเศษก็เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้ภารกิจดิริกรรมเขาบอกว่าขายดีมาก
ขายดีค่ะ ตอนนี้ติด best seller แล้ว
best seller ไปแล้ว
หนังสือขายดีที่สุด
คุณจะแบ่งรายได้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทไปทำบุญด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปทำบุญอะไร
ก็คือพาคนไปปฏิบัติธรรมโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายที่
เพราะอะไรคุณถึงอยากพาคนไปปฏิบัติธรรม
คืออยากให้คนมีปัญญาค่ะ ปัญญาในทางธรรมไม่อยากให้หลงกับการดูหมอ หลงกับการอาบน้ำมนต์สักยันต์คือตัวนั้นเป็นตัวหลง อยากให้มาปฏิบัติธรรมเพื่อเจริญปัญญา
บางคนมีกระแสบอกคุณจะสร้างภาพ สร้างภาพว่าเป็นคนปฏิบัติธรรมเป็นคนธรรมะธรรมโมแต่ความจริงแล้วมันเกี่ยวกับธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเจนเนี่ยทำบุญมาตั้งแต่ยังไม่ดัง เพราะหลายคนที่ยังที่รู้จักเรานะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรใกล้เคียงก็จะรู้ว่าเราเนี่ยมีการทำบุญไปพาคนไปปฏิบัติธรรมและชมรมเนี้ยเราเปิดมาต้องนานแล้วนะ ชมรมวิปัสสนาญาณ แล้วก็เราทำจนมาได้ออกรายการต่างๆ เป็นที่มาของความดัง มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็คือเราตั้งใจว่าอยากให้คนเนี่ยมาทำทานถือศีลภาวนาให้เขาหลุดพ้นนะคะ ไม่ให้เขาหลง เพราะว่าชีวิตมนุษย์ก็มีความทุกข์กันมาก
คุณหลังจากจบมหาลัย
ค่ะ
ตำแหน่งการงานก็ไม่ธรรมดา
ค่ะ
ไปอยู่แผนกประชาสัมพันธ์การขายของบริษัทของ จี เอส เอ็ม Advance มีหน้าที่เนี่ยนำเสนอโปรโมชั่นกับลูกค้า
ค่ะ
ปีแรกคุณไปทำที่ จี เอส เอ็ม สามารถทำยอดขายที่ทะลุเป้าด้วย
ใช่ค่ะ
จนได้รับรางวัลการขายยอดเยี่ยม
ค่ะ
เขาบอกตอนนั้นคุณก็เริ่มใช้ยานทิพย์ของคุณแล้ว ในการตรวจสอบว่าลูกค้าคนไหนตัดสินใจจะ
ใช่
ซื้อโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ
คือยังไง
ก็คือเวลาคนมาเราจะรู้ได้ว่าคนนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อมันจะรู้ได้อะค่ะ เรา มันรู้ได้แล้วเราพยายามทำบุญและอธิษฐานในการงานเรารุ่งเรือง พอเจ้านายเห็นผลงานเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยจะทำพาเราไปขายบ้าน
อืม
ไม่มี ไม่มีเซลล์ บ้านน่ะสร้างไว้นานแล้ว แต่ขายไม่ออกช่วยหน่อยได้ไหม
อืม
ค่ะ ก็ขายจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ จากที่ขายไม่ได้เลยนะคะ
ขายบ้าน
ใช่ค่ะ ราคาหลายล้านด้วยเกือบสิบล้าน
ไปโครงการจัดสรร
เป็น เป็นหมู่บ้านสไตล์บาหลีนะคะ
ซึ่งเขาเปิดมาตั้งนานเขาขายไม่ได้
เปิดมานานเขาบอกว่าขายไม่ออก แล้วจนบ้านเนี่ยทรุดโทรมจะเป็นร้างอยู่แล้ว คือแบบไม่มีคนซื้ออะค่ะ หนูก็เลยแบบไป ก็ไปไปแล้วก็ไปเห็นว่าที่เนี่ยมันเป็นโคกเก่า
โคกเก่า
ก็คือเขาฝังศพเด็กเราเห็นเด็กเต็มหมู่บ้านเลยแล้วเห็นวิญญาณเดินอุ้ยที่นี่เคยเป็นป่าช้าเก่านี่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหมู่บ้านมันขายไม่ได้แล้วไม่มีศาลเจ้าที่ด้วยนะคะเป็นหมู่บ้านแต่ไม่มีศาลไม่มีศาลตายายไม่มีศาลอะไรเลยเขาสร้างเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หนูก็เลยทำพิธี
อืมอืม
ทำบุญใส่บาตรให้แล้วก็กรวดน้ำให้พวกเขาแล้วบอกว่าให้เขาได้รับส่วนบุญแล้วก็บอกให้เปิดทางให้หน่อยเราจะทำการขาย เขาก็เปิดทางให้ก็ขายได้ทีละหลังสองหลัง
เปิดให้ หมดขายได้เป็นไร
จนก็ก็ขาย
ยี่สิบหกหลัง
ค้าก็ขายหมดแล้วก็แล้วเขาก็ย้ายเรากลับมาที่ที่เดิม
จี เอส เอ็ม เหมือนเดิม
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากทำที่นี่แล้วเราอยากจะเปลี่ยนงานบ้างก็เลยไปสมัครที่อื่นเงี้ยค่ะก็ขายบ้านก็ได้คอมมิชชั่นหลังละหมื่นห้า
ขายไปยี่สิบกว่าหลัง
ใช่ค่ะ
ก็ได้สองสามแสน
<laughs>
เรียกได้ว่าจบมาปีแรกก็มีเงินเกือบล้านอ่ะ
อ่าก็ก็ถือได้ว่าเป็นเป็นกำไรชีวิตก็คือเราถามว่าเราใช้ยานในการขายบ้านไหมมันใช้คำว่าเราสื่อสารได้มากกว่า คือเราพูดง่ายๆว่าคุยกับผีได้ค่ะ
ห้องที่คุณมาเข้ามานะคะ เป็นจุดเดียวกับที่ดิฉันสัมผัส แล้วก็เห็นเป็นเงาเหมือนเด็กอะค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาเขาแอบมองอยู่
ดิฉันเห็นผู้หญิงอะค่ะ ที่เป็นเจ้าแม่ตะเคียนอะเหมือนจะเอื้อมมืออะ มาที่ที่คุณนุ่นนะคะ
ทำไมวิญญาณของนายอ้วนถึงได้อยู่ที่นี่ แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรก็ได้ ให้เขารู้
ในที่สุดคุณก็เปลี่ยนงาน
ใช่ค่ะ
ไปทำเกี่ยวกับ
ค่ะเป็นเกี่ยวกับไฟแนนซ์บริษัทไฟแนนซ์เกี่ยวกับกรุ๊ปลีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทำแล้วสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วเพราะมันไม่ชอบอะค่ะมันไม่ตรง
ในที่สุดก็ออก
ก็ก็ขอลาออกเขาไม่ให้ออก เขาบอกว่าคุณเพิ่งเข้าทำงานได้แค่สองเดือนเองคุณจะออกเลยเหรอเพราะที่เราออกเนี่ยเราตัดสินใจว่าคือหนึ่งเงินเดือนน้อยมากสองงานหนักมากแล้วก็ความมั่นคงอะไรหลายๆอย่างเราก็เราเบื่อด้วยเราอยากจะออกไปคือตอนนั้นตั้งใจว่าจะออกไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมเขาไม่ให้ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ในที่สุดคุณก็ได้ออก
ก็เลยออกมาแต่ก็
บริษัทที่คุณที่ออกมานี่เป็นบริษัทที่มั่นคงหมดเป็นบริษัทมหาชนหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จนคุณมานอนอยู่บ้านเฉยๆ
ค่ะก็ออกมาก็อยู่บ้านก็ไปปฏิบัติธรรมไปวัดไปเที่ยวทัวร์บุญต่างๆเราชอบนะคะจน
คือตอนนั้นก็มีเงินเก็บเกือบล้านละ
มีค่ะแต่เราก็อยากจะแบบอยากมีอาชีพสุจริตโดยที่เป็นอิสระไม่อยากเป็นลูกน้องเขาอะพูดง่าย
เขาบอกว่าคุณได้อาชีพ
ๆค่ะ
มาจากยาน
ค่ะก็มันมันใช้กับความสามารถมากกว่าไม่ใช่เพราะยานเพราะเราไปสัมสัมสมัครเนี่ยเราก็ได้รับการสัมภาษณ์เขาก็ดูความสามารถเราดูหลายๆอย่างแต่พอเราทำงานได้ระยะหนึ่งเนี่ยคือมันมีเสียงคอยบอกตลอดเลยว่าถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องมาช่วยเหลือคนทำไมไม่เอาสิ่งพิเศษนี้ช่วยเหลือเขามอบให้แล้ว
เสียงเข้าตรงไหน
อยู่ที่หูอะค่ะตลอดเลยรำคาญมากแบบไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีเสียงแบบนี้บอก
อืม
งงเหมือนกันไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องมีแล้วก็บอกว่าเราก็จะพูดกับเขาว่า เราไม่อยากช่วยเหลือคนเราไม่อยากเป็นหมอหมอดูใต้ต้นมะขามไม่อยากจะเป็นหมอดูที่มานั่งโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วคุณดวงอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะหนูไม่อยากทำอย่างนั้นไม่อยากจะมีอาชีพอย่างนั้น
แต่ตอนนั้นเริ่มดูหมอได้แล้ว
ก็คือดูได้ค่ะหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาบอกเราเหมือนเราฟังเสียงเขาไม่ไหวอะค่ะ
อืม
เราก็เลย เอาเอาละเออนั้นเราจะเปิด จะลองช่วยดูละกันก็เลยเปิดบ้านคือดูดวงให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็คือแล้วแต่ศรัทธาคนก็มาดูแล้วก็ทำนายทายทักเขาค่าครูแล้วแต่ให้เราเงินไปทำบุญ
ภาพที่เห็นเนี่ยก็คือสัตว์ที่ถูกลอกอะค่ะหนังมันลอกออกมาเลย เพราะว่าถูกฆ่าแล้วก็ดึงถลกหนังอะค่ะฆ่าแล้วก็ถลกหนังและภาพที่เห็นเนี่ยสัตว์ตัวนี้มันเป็น ตัวยาวๆเหมือนปลาไหลเราทำเขามา เขาก็เลยมาเบียดเบียนคุณ ทำให้สภาวะกรรมเนี่ยมาเกิดที่ผิวหนัง นะคะขนหนังฟันเล็บของคุณผิวหนังของคุณมันก็จะตึงวิญญาณของเด็กผู้ชายค่ะยังยังอาฆาตคุณป้าก็คือดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยยังอาฆาต อืมเป็นกรรม
เขาได้เขาได้รับกุศลที่ป้าทำ
ได้ได้รับค่ะได้รับ ได้รับแต่คือ คือกรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะไม่เกิดเลยคือต้องเกิดกรรมเราทำอะไรไว้การกระทำอะกรรมหมายถึงการกระทำคือทำแล้วต้องเกิดแต่หนักจะเป็นเบาต่อเมื่อคุณป้าสร้างกุศลมันจะนำมาซึ่งการอโหสิกรรมอะค่ะ
ทุกวันนี้ยังดูดวงได้ไหม
ค่ะทุกวันนี้เนี่ยดูค่ะดูอยู่ที่บ้านแต่ต้องโทรจอง
คิดค่าดูดวงเท่าไหร่เขาบอกเฉพาะเศรษฐีเดี๋ยวนี้คุณ
ค่ะก็แล้วแต่ศรัทธา
คุณไม่เก็บเงิน
ค่ะแล้วแต่ให้แต่คุณต้องโทรจองทุกวันที่สามคนโทรเยอะมากเป็นหลักเป็นหลักหมื่น
คนโทรเป็นหลักหมื่น
<laughs> ใช่ ตอนแรกคนบอกว่าไม่เชื่อจริงๆโทรเยอะมาก
แต่ต้องดูเวลาที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน
ค่ะเราจะดูเนี่ยนะคะไม่ดูตอนกลางคืนเพราะเหตุที่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยหนูจะเป็นคนที่เห็นวิญญาณได้ คือมันมันเห็นได้ค่ะหนูไม่อยากเห็นนะคะ
เขาบอกว่าการดูดวงคุณคุณก็มาจากญาณทิพย์มาจากการฝันเห็นตำราเจ็ดเล่มคืออะไร
ค่ะ ค่ะตำราเนี่ยตอนนั้นก็คือเราฝันว่ามันมีตำราโบราณเก่าๆสีน้ำตาลเนี่ย เขาให้เห็นแล้วเขาก็เปิดให้ดูแบบอัตโนมัติเหมือนมันเปิดขึ้นมาเองมันเป็นภาพลายมือ
อืมอืม
มันเป็นเส้นลายมือเส้นนั้นเส้นนี้แล้วเราก็ฝันอย่างเงี้ยซ้ำๆๆถึงเจ็ดวันมันเป็นเหมือนเส้นลายมือค่ะบอกว่าเส้นนี้คืออะไรแล้วจะมีเสียงผู้ชายแก่แก่ๆเป็นเหมือนผู้คนจีนๆแก่มากคอยบอกว่าเนี่ยคือเส้นนี้เส้นนี้ จนสุดท้ายเนี่ยก็เลยลองดูให้เพื่อน
อืม
เพื่อนก็บอกเอ้ยดูแม่นนี่ก็เลยไปเพื่อนๆก็ไปบอกเพื่อนๆต่อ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 จนเป็นถึงครูในโรงเรียนทั้งโรงเรียนดูทั้งครูทุกคนน่ะได้ดูมาหมดแล้ว
อ๋อสมัยนั้นเป็นนักเรียนอยู่เลย ขอให้ดูให้หน่อย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นิดหนึ่ง
ก็คือจะบอกได้เลยว่า ลักษณะดวงลักษณะนี้เขาบอกว่าเป็นคนมีวาสนาดี เพราะว่ามีบุญเก่าตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนที่สะสมมาแต่สิ่งหนึ่งก็คือต้องระวังเขาจะเป็นคนอารมณ์โกรธง่ายหายเร็วเป็นคนตรงไปตรงมานะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่า
อืม
ดวงชะตาเนี้ยลักษณะแบบนี้เนี่ยจะทำบุญคนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ
ใช่
คือไม่ว่าคุณจะดีกับใครคนคนนั้นเมื่อได้ดีแล้วเขาจะไม่นึกถึงคุณมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็จะบอกได้ด้วยว่าจะไม่ค่อยเจอรักแท้เท่าไหร่
อืม อืมโอ้ตาย
<laughs> คือเราจะแบบเรารักเขาแต่เขาจะไม่ค่อยรักค่ะคือดวงลักษณะนี้บอกได้เลยว่าบุญเก่าเยอะเพราะเส้นมันบอกเลยแต่ว่า
รวยไหม
ตอนชีวิตวัยเด็กเนี่ยดีแต่ว่าดวงชีวิตวัยเด็กเนี่ยเรื่องของการเรียนจะมีกระท่อนกระแท่นมากพอสมควรเลย
อืมไม่ดีเลยเกลียดการเรียนมาก
ค่ะ จะบอกว่าการเรียนเนี่ยจะกระท่อนกระแท่นมากแล้วก็ เป็นดวงลักษณะแบบนี้เดินทางบ่อย ไปนั่นไปนี่ไม่อยู่เฉยแต่ต้องระวังอารมณ์เพราะว่าเป็นคนที่มีความคิดหรืออารมณ์หลากหลายนะคะแต่เรื่องของ การงานอันนี้ดีเส้นดี
การงานดี
ดีอนาคตจะรุ่งมากนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่ระวังการใช้เงินนิดนึงเพราะว่าจะเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่เพราะเส้นมันรั่ว
อุ้ยตาย อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะจะมี
แล้วมีวิธีแก้ไหมว่าทำยังไงถึงจะดีอะไรยังไง
ค่ะ อ่าถ้า
ทำยังไงถึงจะมีผัวถึงจะมีความรักกับเขาบ้าง
<laughs> คือดวงลักษณะนี้เนี่ยความรักไม่ไม่สมปรารถนาเพราะว่า
แต่เรื่องงานดีเงินรวยล่ะ
ค่ะ แต่เรื่องเส้นของญาติไม่ดีนะ
โอ้ตีกับเขาทุกวันญาติพี่น้องไม่มีแล้วเหมือนเหมือนกันชัยอ่ะ
ค่ะเรื่องญาติไม่ดี เป็นคนที่ว่ามีญาติเหมือนไม่มีญาติ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ค่ะต้องระวังเรื่องญาติเพราะเส้นมันบอกแต่คุณมดดำดวงลักษณะแบบนี้อายุยืนมากเลยนะ
อุ้ยตายไม่ตายเนาะ
ค่ะอายุยืนค่ะ
ไม่เอดเนาะ
ไม่ค่ะ
ไม่เอดไม่เอดมะเร็งก็ไม่มี
ยืน ยืน ยืนยืนมากแล้วก็ สังเกตไหมว่าคุณจะมีอาการปวดเมื่อยบ่อย
จริงเพราะอะไร
โดยเฉพาะเส้นคอ
เพราะอะไร
เส้นมันบอกเลย มันเป็นเพราะว่าเราไปตำหนิเขามา เราเห็นใครแล้วเราชอบคิดอ่ะ <laughs> บางคนบางคนเป็นจุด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 อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปหาหมอหมอก็บอกไม่เป็นไรด้วยนะ
ค่ะบางคนเป็นจุดจุดจุดอะไรจิตมันไวคิดไปชอบไปคิดไปสังเกตไปสนใจมันก็มาที่ตัวสิ
เออ เอาง่ายๆคือเสือก
ใช่ <laughs> เราไปสนใจอย่างนี้ไม่ได้มันคุณมดดำจะมีอาการปวดเนี่ยเฉพาะต้นคอจะเป็นบ่อยมากจะแบบมันไม่มีสาเหตุอ่ะ
ใช่ แล้วแกไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร
ไม่ใช่ค่ะเป็นกรรมจากการตำหนิ
เอาการปากเสียปากมาเอ๊ะต้องหยุดจะแฉแต่เช้าแล้วล่ะไปขอเข้ามาที่ไหนล่ะ
ค่ะคุณต้องไปขอขมากรรม ค่ะคุณ ก็คือต้องอธิษฐานว่าที่เราเคยตำหนิพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เพราะความไม่รู้ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีขอโหสิกรรมอาการนี้มันจะดีขึ้น
โอเค
ไม่นั้นคุณปวดตรงนี้ตลอดเลย
เดี๋ยวทำให้หน่อยจบรายการพาไปอโหสิกรรมนะเอาละครับนี่แค่ช่วงแรกครับของคุณเจนญาณทิพย์ครับท่านผู้ชมฮะคุณเคยไปนรกมาแล้ว
ได้ได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นรกเหมือนในหนังที่เราเห็นเห็นกันไหมฮะ
ยิ่งกว่าในหนังอีกค่ะ
เดี๋ยวกลับมากันกับเปิดบ้านมดดำฮะ
ค่ะ